อื้อหือควันออกเลยครับ โอ้ร้อนมือมาก <laughs> แบบหอม นุ่มครับ เนี่ยนุ่มเด้งมากครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาหมอเนาะ เดี๋ยวมาย่างครับ ปิ้งไฟอ่อนๆเลย แล้วก็นี่เป็นหมูยอครับ ย่างใบตองอะย่างคาใบตองแบบนี้ได้แล้วเพิ่มความหอม เนี่ยครับจากที่เรารอกันมาประมาณสิบนาที <laughs> เริ่มหอมแล้วครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ นี่ เริ่มเหลืองนะครับ ระหว่างรอปลากับหมูยอสุกเนาะเดี๋ยว ไปทำน้ำจิ้มกัน วันนี้ครับขอแซ่บๆหน่อยนะครับ ระหว่างที่รอปลาสุกเนาะ เดี๋ยวมาทำแจ่วกันครับน้ำจิ้ม อันนี้เป็นมะขามเปียกเนาะ อันนี้เป็น น้ำจิ้มหมูที่พี่เขาทำไว้ ตอนที่ไปซื้อหมูย่างมาเนาะแล้วกินไม่หมด ก็เดี๋ยวเรามามาปรุงเพิ่มใหม่เลยครับ พริกที่เหลือน้ำจิ้มที่เหลือใส่ไปลงไปก่อนอันดับแรก อันนี้ผมจะตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกมันก็จะออกอะไรเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานเนาะ ชอบแบบไหนก็ปรุงเอานะครับ <laughs> สูตรไม่มีตายตัวครับ ตามด้วยข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นนะครับ ต้นหอมผักชีนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาคนกัน แค่นี้ก็เริ่มแบบส่งกลิ่นนะครับ เพิ่มน้ำปลาสักนิดนึง น้ำมะขามครับน้ำมะขามก็จะออกเปรี้ยวออกหวานอยู่แล้วนะครับ มันจะกลมกล่อมลงตัวพอดีผมว่า กลิ่นหอมมากครับ เดี๋ยวลองชิมสักนิดนึงครับ อืม มีความเผ็ดความเปรี้ยว อมหวานนิดๆนะครับ อันนี้นะครับพอน้ำจิ้มเรา ใส่ผักเพิ่มไปครับ เดี๋ยวรอปลา กับหมูยอสุกก่อนนะครับ ย่างใช้ไฟอ่อนๆนะครับใจเย็นๆ ถ้าให้ดีก็คือแบบ ย่างไปกินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงครับ สีสัน ปลาก็เริ่มจะสุกแล้วครับ รออีกสักพักครับ นี่ครับ ปลากับหมูยอที่เราย่างไว้นะครับ ไฟอ่อนๆนะครับอันนี้ผมกะประมาณสัก กี่นาทีอะ ข้างละสิบนาทีเนาะย่างไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ กินร้อนๆอุ้ยร้อน กลิ่นหอมมากครับ เดี๋ยว หั่นหมูยอกันต่อครับ วันนี้หมูยอเป็นแบบ ที่ห่อใบตองมาเนาะ ผมก็เลย ลองเลือกแล้วมาย่างดูนะครับ เปลี่ยนวิธีบ้างเอาเป็นบางทีก็จะหมักเฮ้ย จะยำนะแต่ก็เอาเอาเอาไปยำ ก็กินบ่อยแล้วนะเอาย่างไฟหอมๆมาดูกันว่ามันจะ สีสันเป็นยังไง อือร้อน หอมมากหอมใบตองนะครับ ควันยังออกอยู่เลยครับเห็นไหมโอ้ยร้อน อือหือควันออกเลยครับ โอ้ยร้อนมือมาก <laughs> แบบหอม นุ่มครับ เนี่ยนุ่มเด้งมากครับ โอ้ยร้อน หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามเราชอบเลยนะครับ วันนี้ขอกัดแบบเน้นๆ ถ้าแบบเป็นเมนูปิ้งย่างอย่างนี้นะคือแบบ ปิ้งไปกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบอร่อยเพราะว่ามันจะมีความร้อนอยู่ตลอด นะครับ เอาให้เห็นปลาด้วยนะ แม่ เป็นไงครับ เดี๋ยวลองชิมหมูยอกับ น้ำจิ้มแจ่วเราให้ดู อือหือ หมูยอมีความนุ่ม แล้วพวกเครื่องที่เขาทำผสมมาเนี่ยแบบ มีพริกไทยอะไรอร่อยมากเลยครับ เจอน้ำจิ้มแจ่วมะขามเปียกเราไปอีก โอ้โหบอกเลยครับ คุ้มกับการที่เราต้องมานั่งย่างก่อนแล้วก็มามากิน อร่อยครับ แล้ววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน ขอบคุณนะครับที่กดติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า